สวัสดีค่ะ มาลวกหนังเนาะจ้ะ เขาต้มมาแล้ว มื้อนี้ยายสุ่มสิ เอิ้นน้องสาวสิแกงผักขี้เหล็กใส่หนังจ้ะ เอามาต้มลวกหนังก่อน หนังแช่ใส่ช่องฟรีซไว้ อันนี้ย่านางยายสุ่มคั้นไว้แล้วจ้ะ ผักก็ไปเก็บมาแต่สวนแล้วจ้ะนี่ ผักอีตู่ ต้นหอม ผักขี้เหล็กนี่กะในสวนนั่นล่ะ ยายสุ่มต้มไว้ก็สิใส่ถุงแล้วก็เอาเข้าฟรีซไว้ บัดยามสิกินก็มา เป็นโขเครื่องอยู่ เตรียมเครื่องอยู่ ยายสุ่มบ่ได้แกงดอกจ้ะ น้องสาวแกง อันนี้ลวกหนัง ลวกกลิ่นเพิ่นออกเลยพี่น้อง โอ้ย กำลังโขเครื่องอยู่ เครื่องเพิ่นก็มีหอมแดง มีข่า มีกระชาย แล้วแต่ใส่เนาะพี่น้อง โอ้ย มันมืด กระชาย พริกแห้ง หอมแดง ข่า มันมีหนัง มันต้องใส่เครื่องด้วยจ้ะพี่น้อง คันแกงลาวๆ พี่น้องเฮาอีหลีเพิ่นสิบ่ได้ใส่อิหยังหลายเด้ พ่อแม่พาแกงแต่กี้ ไม่ได้ใส่ข่าตะไคร้หรืออะไรเลยนะ เพิ่นใส่เนื้อหนังมังสาก็ต้องใส่ตะไคร้ สมัยเป็นเด็กน้อยพ่อแม่แกงให้กิน ใส่แค่พริก โขลกหอมแดงใส่เท่านั้นเด้พี่น้อง กับปรุงปลาแดกผงชูรสเท่านั้นเด้ เดี๋ยวนี้จักใส่หยังต่อใส่หยังพี่น้องเอ้ย
ไทอื่นเขาก็แกงกัน
เออ แม่นอยู่ ไทอื่น ไทเฮาบ่แม่น
ไทเฮาบ่มีหนังใส่เนาะ บ่มีอันนี้เอาเนาะ บ้านเฮามันแกงล้วนๆ เนาะ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกทีเนาะจ้ะ ตอนแกง ระหว่างที่รอแกงขี้เหล็กเนาะจ้ะ ยายสุ่มสิพามาเบิ่งส้มผักเสี้ยนจ้ะ ส้มผักเสี้ยน ยายสุ่มคั้นมื้อวาน มื้อนี้มันแดดเป็นเลยเด้อจ้ะ กำลังน่ากินเลย เนาะ โขลก โขลก โขลกเครื่องแกงแล้วนะ มาคั่วใส่กันกับหนังจ้ะ แกงขี้เหล็ก คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง การเฮ็ดกับข้าวบ่มีสูตรอันใดตายโต ไผเฮ็ดแนวใดกะ อยากเฮ็ดแนวใดกะเฮ็ดโลดจ้ะ ให้แต่มันถืกปากเจ้าของเนาะ เพิ่นจะคั่วใส่เครื่องแกง หลังจากเราต้มหนังเสร็จละ ล้างทำความสะอาด จะเอาเครื่องแกงมาคั่วใส่กันกับหนังจ้ะ จ้ะ ใส่กะทิพร้อมเด้อพี่น้อง ใส่น้อยๆ บ่ใส่หลายดอกจ้ะ ใส่กะทิด้วย เครื่อง แกงขี้เหล็กใส่หนังจ้ะ ถ้าแม่นโทรศัพท์มันมีกลิ่นก็สิได้กินเนาะพี่น้อง หอมๆ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิปรุงรสจ้ะ โอ้ย ในทัพพีก็จะมีผงปรุงรสแล้วก็พี่น้องนะ ผงชูรส รสดีคือว่าล่ะพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นขาดไม่ได้พระเอกของเรา รองจากผงชูรสนั่นก็คือน้ำปลาร้าค่ะ ค่ะ มาเบิ่งตอนใส่ผักขี้เหล็กนะจ๊ะ
เทลงพร้อมกันเนาะ
ขี้เหล็กจ้ะ ขี้เหล็ก นี่ค่ะพี่น้อง เวลานั้นก็ต้มได้ทีละปั้นส่ำนี่ล่ะจ้ะ ผักขี้เหล็กต้นน้อยๆ เนาะพี่น้อง <laughs> ก็ส่ำกินคาบครัวน้อยนี่ล่ะวะ
เบิ่งคือใส่น้ำ
อันนี้คือน้ำยานางค่ะ ข้นเข้ม เข้มข้น ใส่เบิดโลด
ใจเย็น
น้ำยานาง
หลายโพด
บ่หลายดอก พอได้ซดน้ำ
เออ โอ้ย รวย
ใส่ผักใส่นั่นนี่ นู่นนี่นั่นแน่กะ
รอเดือด
รอเดือด เราปรุงรสไปแล้ว รอเดือดเนาะ
ซิมอีกเทื่อนึงล่ะ ขาดเลือด
พี่น้อง เดือดแล้วจ้ะ ก็จะใส่กะทินิดหน่อย มันก็จะอร่อย หน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ผักหอม มีผักชีลาว ต้นหอม ผักอีตู่จ้ะ มา ได้ที่แล้วล่ะพี่น้อง ใส่ผักซิมละ อย่าสุ่มซิมละ อร่อย อร่อย นัวมากเลย อร่อย รอใส่ผักก็คือกินได้แล้วนะ รอใส่ผัก ใส่ผักก็กินได้แล้วจ้ะ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้ะ อุ้ย ร้อน
ๆ หนังเดี๋ยวมาเก็บแล้วบ่
เออ เข้าช่องฟรีซไว้แล้ว อร่อยค่ะ พี่น้อง แกงขี้เหล็กจ้ะ จ้ะ แกงขี้เหล็ก ส้มผักเสี้ยน ทอดปลา ทุกอย่างพร้อมกินแล้วค่ะ มาจ้ะ กินข้าวแลงนำยายสุ่มเลยจ้ะ แกงขี้เหล็กใส่หนัง แซ่บๆ อร่อยๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วเนาะจ้ะ พู้นข้าวสองกอง ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ